แล้วของคนอื่นล่ะ
ของคนอื่นก็มีเป็น fan meet แต่จะจะไม่ใช่ birthday party แบบนี้
อ๋ออันนี้
การกระทำไม่เหมาะสมนะคะ ก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมค่ะ Eimi Fukada The Exclusive Birthday Party ณ โรงแรมกราฟโฮเทลแห่งนี้ค่ะ ดิฉันเรโกะรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ
お願いします。
สวัสดีค่ะฟุกาดะเอมินะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ今日の格好についてどうですかちょっと説明。
ちょっとセクシーな感じですね。はい。
สิ่งที่ทำให้เอมิซังเนี่ยตกใจทุกครั้งเลยก็คือไอ้แครกเกอร์อะที่เป็นระเบิดปุ้งปุ้งอ่ะที่ยิงใส่นั่นเอง คือไม่ว่าจะโดนกี่ครั้งก็ตกใจทุกครั้งเลยค่ะโอ้เดี๋ยวจะถามว่าวันเกิดทั้งทีเนี่ยปีนี้มีเป้าหมายอะไรที่อยากทำให้สำเร็จไหมนะคะさて誕生日ということで今年こそ成功させてほしいことは何でしょうか？
成功、え、成功ですか？えー、でも難しいですね。えー、でも皆さんに認知してくれることとか、あと何かありますかね。 <laughs> せ、うん、え、これ、せ、そうですね。はい、そういうことかなですね。
นะ โอ้โหเนี่ยเป้าหมายมีเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะตอบอะไรเลย แต่ว่าเอาเป็นว่าการได้เจอทุกคนเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายของเขาละกันนะคะ ได้เจอแฟนๆให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยนะคะみんなでバースデーソングを歌いましょう。はい。お願いします。
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ケーキかわいいですね。เค้กน่ารักมากเลยค่ะ
เอาไปมาชูโอ้ยต้องเรียกมาไม่ชูอีกวะ ฝ่ายจริง
อ่าเดี๋ยวจังหวะที่เราร้อง Happy Birthday นะคะ
ใช้ยังไงถามว่าใช้ยังไง
พร้อมกันนะ
เอากดลงใช่ไหม
ยิง paper shoot ด้วยนะคะ
กดลงป่ะ
ยิงแครกเกอร์นะ
กดลงป่ะ
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวรอเค้กขึ้นมาก่อน รอเค้กก่อน รอเค้กขึ้นมาก่อน
ทำไงครับทำไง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  ทำไงครับเนี่ย
อ่า เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม Happy Birthday แล้วยิงนะ โอเคนะคะ
ลงใช่ไหม
หนึ่ง สอง สาม Happy Birthday
ทำไงวะทำไง
นะ เอมิซังดูมีความสุขมากเลยนะคะ โอเค
แรงเอาเรื่องนะเยี่ยมือชาเลย
じゃあ一つだけご誕生日についての質問です。เดี๋ยวมาถามเกี่ยวกับเรื่องวันเกิดนิดนึงดีกว่าさてอยากจะถามว่าでしょうか
えーと、願い事、そうですね、願い事、
feeling มันเกิด ดูหัวดูหัว
難しいですね。願い事、うーん。えーでも、い今のなんかこういうなんか幸せな感じが
โอ้ เห็นไหมเนี่ย สนุกไหมล่ะวันเกิดวันเกิดสนุกไหมล่ะ
一番なんかいいなって思います。今が一番幸せですね。はい。
เอ้ย
เอมิซังบอกว่าไม่รู้จะนะคะ เป็นเพราะทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ทำให้เอมิซังมีความสุขได้มากขนาดนี้นะคะปรบมืออีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะก็ถ่ายภาพเอมิซังกับเค้กวันเกิดแสนสวยได้เลยนะคะณจังหวะนี้นะคะ ฉันรักคุณว่า愛してるって意味ですถ่ายรูปได้เลยนะคะทุกท่าน ฉันรักคุณว่า愛してるอาจารย์เอมิซังも言ってみて後でเอมิซัง愛してるว่าฉันรักคุณですよ
あ、チャカンくん、
ฉันรักคุณ
チャカンくん、
ฉันรักคุ
チャカンくん。
ณ ชุดนี้ก็สวยมากเลยนะคะ จะคนละ image กับ เวทีก็สามารถเดิน
ได้ได้ได้
ใกล้กันได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเอมิซังอีกรอบค่ะ คุณสล็อกคุณ คุณสล็อก คุณสรวิทย์นะคะโกค่ะคุณสรวิทย์อยู่ไหมคะ คุณสรวิทย์ครั้งที่หนึ่ง อ่ะอยู่ไหม ยกมือหน่อยมองไม่เห็นเลยสรวิทย์ซัง หมอกหมอกมันบังตาขอโทษด้วยสรวิทย์ซัง หมอกมันบังตามากเลยโอเค เอาสีขาวหรือดำจ๊ะ ใช้ในงานนี้ด้วยนะคะชุดที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะไปอยู่ในมือของทุกท่านก็ได้นะคะ เตรียมมันนี่ไว้ให้ดีๆ เตรียมแอปมือถือไว้ให้ดีๆนะรายแล้วเป็นผีเสื้อเนาะแต่นี่เป็นของจริงนะคะไม่ต้องหาแอปนะผีเสื้อของแท้เลยค่ะ สามารถถ่ายภาพได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
โอ้ยสุดน่ารัก
ชุดผีเสื้อของจริงไม่ใช่ ต้องใช้แอป มาให้เห็นกันตรงนี้แล้วนะคะ วี ไอ พี เดินไปถ่ายด้านหน้าได้นะคะ อ่า และนี่คือชุดที่สามของวันนี้ ซึ่ง
อีมี
จะมีการประมูลด้วยค่ะ ถ้าใครอยากได้ชุดนี้ก็เตรียมตังค์กันไว้เลยนะคะ
เออ คาวาอิ
ชุดที่สามนะคะ มาในคอนเซ็ปต์ butterfly นั่นเอง ขายกันเยอะๆเลยนะคะ อ่า ชุดนี้ก็จะเป็นหนึ่งในชุดที่ถูกประมูลในงานวันนี้ด้วยค่ะ โอเคไหมคะช่างภาพ โอเค ขอบคุณมากค่ะ どうぞ สองหมื่นสองพัน มีใครให้มากกว่าสองหมื่นสองพัน สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า สองหมื่นสองหมื่นแปดโอ้ยตายแล้วตายแล้ว สองหมื่นแปด มีใครสู้ สองหมื่นแปดครั้งที่หนึ่ง สองหมื่นแปด ครั้งที่สอง โอเคแล้วนะ มีใครให้มากกว่าสองหมื่นแปดไหมคะ มีใครให้มากกว่าสองหมื่นแปดไหม อีกนิดนึงไหม ถ้าเป็นเล็กกลมๆมันก็จะสวยมากเลยนะ ดูดูท่าทางสิ เนี่ยชุดนี้เลยนะ อันนี้ เอาเริ่มถามกันแล้วรูปบัตรได้ไหม ว้าว
เปิดโต๊ะรับจำนำครับ
เขาถามว่ารูปบัตรได้ไหมกำลังเช็คอยู่
ผมเปิดโต๊ะรับจำนำครับ รับทุกอย่างครับ
ถ้ารูปได้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
เปิดโต๊ะรับจำนำ
โอ้โหตึกนี้แบบร้อนแรงจริง ตอนนี้อยู่ที่สองแปดเนาะสองแปด เอาตัวเองเช็คทีมงานก่อนเช็คก่อน 今にまんはっせんです。にまんはっせんなります。สองหมื่นแปดพันแล้วนะคะ สามหมื่นแล้ว สามมันเดสสามมันบาทเดส
สรุปบัตรเครดิตได้ไหมเนี่ย
มีใครให้มากกว่าสามหมื่นไหมคะสู้ไหมคะอุ้ย สามหมื่นสอง สามหมื่นสองโอ้โห ยอมไหมยอม สามหมื่นสองนะ ไม่มีใครสู้นะสู้ไหม สามหมื่นสองครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นสองครั้งที่สอง เป็นที่สามหมื่นสอง สุดยอดไปเลยโอ้โห เชิญเลยครับพ่อหนุ่มถ่ายรูปกับชุดและกับเอมิซัง กันละคนทุกคนก็รักเอมิใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนพูดพร้อมกันนะ เอมิจังได้สุกินะคะหนึ่งสองสามเราพูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเอมิจัง
เอมิจัง
ได้สุกิ ขอบคุณมากค่ะありがとうございましたนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะまた次の機会にお会いしましょう โดยสวัสดิภาพทุกคนนะคะ 本日はご参加いただいて誠にありがとうございました。
รบกวนไม่หยุดนะครับ เดินต่อเนื่องได้เลยนะครับ
จากรถไฟเหาะตีลังกามาเอออะไรอย่างงี้